พร้อมมากนะคะ วันนี้ไปทะเลนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมนะคะ
เตรียมอุปกรณ์และสัมภาระขึ้นรถกันได้เลยจ้าสำหรับสัมภาระที่แม่แสบเตรียมไปวันนี้มีทั้งร่มอาหารการกิน และอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะจ๊ะมีของเล่นสำหรับเด็กด้วย ตอนนี้เราก็นั่งรถออกมาแล้วนี่กำลังเดินทางไปทะเล เพื่อไปจับปูจับหอยกัน และนี่ก็เป็นวิวสองข้างทางที่แม่แสบนำมาฝากทุกคน และตอนนี้และตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วจ้าสำหรับใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง ห้าสิบ นาทีนะจ๊ะจากบ้านของแม่แสบขับมาที่นี่ และตอนนี้ทุกคนก็ช่วยกันขนเสบียงอาหารที่เรานำมาเดินทางเข้าไปในริมชายทะเลนะจ๊ะเพราะว่าสถานที่ที่เราจะมานี้ไม่ได้ติดถนนเลย เราต้องเดินทางและหอบหิ้วสัมภาระทุกอย่างไปเองนะจ๊ะแต่เดินไม่ไกลนะทุกคนเด็กๆและทุกคนที่มาก็ช่วยกันขนไปเลยจ้าเพื่อความสุขในวันนี้ พวกเราทำได้นี่เลยจ้า ตอนนี้ก็มาถึงแล้วทะเล ทะเลที่เบลเยียมนะจ๊ะไม่ต้องถามหาความสวยงามนะทุกคนมีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้านี่ถ้าเปรียบเทียบทะเลเมืองไทยของเราสวยกว่านะจ๊ะ และนี่ก็ถึงที่หมายแล้วเราก็มาจัดเตรียมสถานที่นะจ๊ะ แต่ว่าลมแรงมากเลย จะใช้หลักปักร่มก็ต้องเอาร่มออกก่อนนะ เพราะว่าลมแรงนี่เป็นบรรยากาศที่เราเลือกมานั่งนะจ๊ะ พอจัดเตรียมสถานที่เสร็จลูกชายบอกว่าแม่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 ขึ้นว่าวให้หน่อยได้เลยจ้าจัดไปสำหรับของเล่นลูกในวันนี้ เพราะว่าลมดีอากาศดีมากเลย จากเสร็จภารกิจบนบกแล้วเราก็ลงสู่ท้องทะเลกันได้เลยจ้า และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่แม่แสบนำมาวันนี้แสบจะใช้เป็นค้อนกับสกุไลนะทุกคน ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมแสบใช้ค้อนกับสกุไลมางัดหอยนางรมเพราะว่าเคยใช้มีดสำหรับงัดหอยแล้วหักไม่เป็นท่าเลยจ้า เสียหายไปหลายอันแล้ว ลองผิดลองถูกไปหลายอย่างแล้วก็เลยมาจบที่ค้อนกับสกุไลนี่แหละแน่นอนและชัวร์จ้า นี่ก็เป็นหาดดงหอยนางรมนะจ๊ะที่แสบเคยมาทำคลิปไปแล้ว แล้ววันนี้แสบลองมาทำให้ทุกคนได้ดูอีก ทุกคนแสบอยากให้ทุกคนมาอยู่ในจุดนี้มากๆเลย เพราะว่าหอยนางรมเยอะมากเลยนี่นะจ๊ะ ที่เห็นนี่คือกินได้และเป็นทุกตัวนะจ๊ะ ดูตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ มีหลายขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลือกตามใจชอบได้เลยจ้า นี่อื้อหือ
แล้ววันนี้ที่เรามากันแสบมาแต่เช้าเลยนะจ๊ะเพื่ออยากเห็นเนินหอยนางรมแบบนี้ เพราะว่าถ้าเรามาสายกว่านี้น้ำจะขึ้นเราจะไม่เห็นภาพแบบนี้เลยจ้าโชคดีมากแสบเลยเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเลยจ้าตอนนี้ก็เลือกนะจ๊ะว่าเราจะเอาหอยตัวไหนขึ้นไปนั่งกินข้างบนกันดีมันเยอะจนแบบว่าเลือกไม่ถูกเลยจ้านี่ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับเวลาที่มาเก็บหอยนางรมสดๆแบบนี้เดี๋ยววันนี้แสบจะมีทำคลิปกินให้ด้วยนะจ๊ะปกติแล้วแสบจะไลฟ์สดให้ดูแต่ว่าอินเทอร์เน็ตไม่เป็นใจเลยจ้าแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะอ้าวเป็นว่าตอนนี้แสบเก็บหอยพอได้กินแล้วทุกคนตอนนี้ก็นำมาสายสายน้ำล้างทรายออกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อจะนำไปนั่งกินด้านบนเลยจ้านี่ก็เป็นวิธีการเก็บหอยแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะเพราะหอยเยอะมากเลือกไม่ถูกเลยจ้ามา ตอนนี้เรามาดูในส่วนของเสบียงที่แสบและครอบครัวเตรียมมาในวันนี้นะจ๊ะ วันนี้แสบทอดปลากับหมูมาด้วยตามด้วยข้าวเหนียว และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้อากาศช่วงนี้ร้อนก็คือแตงโมจ้า แถมต้มข้าวโพดมาอีกสี่ฝักนะจ๊ะ ไม่รู้จะกินหมดไหมเพราะว่าสัมภาระขนมาเยอะมากๆเลยวันนี้ แถมมีข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆมาด้วยวันนี้นึ่งเองเลยนะจ๊ะ ตอนเช้าพ่อแสบตื่นแต่เช้านึ่งข้าวเหนียวเลยจ้า และที่ขาดไม่ได้ น้ำเพื่อชุ่มคอนะจ๊ะ นี่เอามาหนึ่งขวดเลยจ้า ตอนนี้ก็เตรียมเปิดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเทแจกให้ทุกคนเลยจ้า นี่ก็ทำให้ร่างกายสดชื่นอีกหนึ่งวันในวันหยุดนะทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะจ๊ะที่พวกเราเลือกที่จะทำในวันหยุดจ้า นี่ และนี่ก็อีกอย่างหนึ่งคือ signature ของวันนี้เลยนะจ๊ะ ส้มตำเลยจ้า ขาดไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้แสบก็จะทำการคลุกส้มตำเลยจ้าสำหรับส้มตำวันนี้แสบจะทำเป็นส้มตำไทยนะจ๊ะ ทำง่ายๆ และไม่เผ็ดด้วยเพราะว่าเด็กๆชอบทานมาก วันนี้เรามีคุณยายมาด้วยนะจ๊ะ เราก็ต้องเอาใจทั้งเด็กและคุณยายด้วยจ้า นี่แสบก็จะคลุกเคล้าตามนี้เลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็มาเทใส่ภาชนะที่แสบเตรียมมาวันนี้เลยจ้า อื้อหือสีสันน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่เผ็ดเลยจ้าสำหรับเด็กและให้คุณยายทานนะจ๊ะ นี่ก็เสิร์ฟคู่กับปลาทอดหมูทอดเลยจ้า มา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 เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูสักคำหนึ่ง อื้อหือ แซ่บๆเลยจ้า
ส้มตำเอากินกินอร่อยไหม ก้มลงมา
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะโจ๊ะนู่น เธอเดี๋ยวเอาโซดามาล้าง เอานี่เอา หรือจะเอาวิธีปอกด้วย เอานะครับ มาดูวิธี แกะหอยนะครับ เดี๋ยวพ่อแสบจะงัดให้ดูนะครับ เป็นไงครับ ดูตัวครับ สดๆจากท้องทะเลนะครับ โอ้ย หล่นมือครับโอ้ อะ ดูตัวนะครับ ดูครับ เธอไม่เอาไอ้นั่นมาล้างอ่ะ โซดาเธอ ดูดิ ต้องดูนะ
สดๆจากทะเล กินที่ทะเลเลยได้ ฟินเวอร์ อื้อหือ
ไม่แพ้หน้าใครนะครับดูนะครับ พร้อมเหมือนกันครับนี่ครับ ใหญ่ๆอย่างนี้สดๆ
หลังจากที่เรากินข้าวกินหอยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มานั่งล้างปากด้วยข้าวโพดที่เตรียมมานะจ๊ะ อื้อหือนั่งชิวๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับวันหยุดกิจกรรมวันนี้ของพวกเราจ้า แสบขอขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่เข้ามารับชมคลิปและคอยให้กำลังใจแม่แสบครัวไทยในเบลเยียม และตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วจ้า ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นของที่ประเทศเบลเยียมแล้วนะจ๊ะ เก็บของเก็บสัมภาระกลับบ้านกันได้เลยจ้า แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะว่าแซบจะมีวิธีการทำอาหารและเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากทุกคนนะจ๊ะอ๋อแต่อย่าลืมนะจ๊ะคลิปต่อไปเดี๋ยวแซบจะมีวิธีการกินหอยนางรมสดๆที่ชายทะเลจ้า ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า บ๊ายบาย